สวัสดีครับผมครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ อาจารย์ประภาสช่างเหล็กครับนักวิจัยเชี่ยวชาญจากคณะเกษตรมหาลัยเกษตรศาสตร์ในช่องคุยเรื่องมันให้มันไปเลยนะครับผมฝากสาระดีๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะพาไปติดตามนะครับหลายๆจังหวัดที่ตอนนี้ก็เป็นวลีส่งการบ้านนะครับผมไปดูนะครับสามเดือนที่ผ่านมานี้ผลงาน วันนี้ก็จะไปดูเรื่องการใช้ปูน้ำอัลตรากรีนนะครับ ปรับสภาพดินเป็นกรดก่อนนะครับ ว่าผลเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะ ลงในเรื่องของการปรับปรุงส่วนอื่นเข้ามาให้ดูนะครับ พบได้เลยครับในพื้นที่หลายๆจังหวัดนะครับ
ครับวันนี้พามาชมสวนกันนะครับ ป่ามันของเมียนะครับ ของเมีย แต่ตัวเองอ่ะเป็นคนดูครับ
ปลูกวันไหนคะ ปลูกวันไหน
อ๋อปลูกวันที่ยี่สิบห้ากุมภาครับ ตอนนี้ก็สามเดือนสามเดือนละอาสามเดือน จวดจริงๆเลยครับ มันสำปะหลังตามแนวทางของอาจารย์ประภาสช่างเหล็กครับ ปรับปรุงดิน ครบสูตร ทั้งยิบซ้ำทั้งปูนขาวนะครับ แปลงนี่แหละครับที่มีปัญหารากเน่าโคนเน่า แซมกันทีแล้วเป็นหกล้อครับ เอาต้นมันมาเป็นหกล้อเลย มาปีนี้ไม่มีครับปัญหารากเน่าโคนเน่าไม่เจอ เดี๋ยวพาเดินดูนะครับ นี่ปลูกเมตรห้าสิบนะครับ อาจจะมองดูเฮ้ยทำไมมันยังไม่คุมร่อง แต่เมตรห้าสิบนะครับ อลังการครับ หญ้าเยอะไม่มีเลย แต่อย่าไปถามหาใบด่างนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ต้องพูด มีแน่นอน เพราะนี่คือโคราช ฝนก็กำลังจะลงเม็ดนะครับ เราจะไม่เดินบุกกันเข้าไปมากนะครับ เดี๋ยวคนถ่ายจะเปียกฝน
เมื่อกี้ผมลืมถ่ายของน้องชายให้ดูนะครับ มันบุกวันเดียวกัน เดี๋ยวข้ามมาเลยนะครับ ตามมาเลยนะครับ ก็จะมี ร่องน้ำกั้นระหว่างเขตแดนนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ มันบอกว่า โอ้ย ทำอย่าง ผมเนี่ย ระวังมันงามขึ้นต้นเด้อนี่นะครับคน ทีนี้ก็จะพูดประมาณนี้ ระวังมันงามขึ้นต้นจะไม่มีหัว ลงทุนคักหลายแท้ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยครับของมันไม่ลงทุน ก็ประมาณนี้ ครับมันปลูกวันวันเดียวกันนะครับให้คนงานปลูกมาวันเดียวกันเพราะมันเป็นแปลงเล็ก แปลงของผมห้าไร่แปลงของชายสิบไร่ ครับก็เนี่ยครับ ของมันก็งาม นะแบบนี้ครับ เดี๋ยวเรา มาวัดผล การตอนเก็บผลผลิต อีกทีนึงนะครับ คนที่ติดตามเพจอาจารย์ประภาส เพจเกษตรทำดีเดี๋ยวปลายปีได้รู้กันนะครับ ว่าจะงามขึ้นต้นไหมเดี๋ยวจะส่งงานอาจารย์อีกทีครับสวัสดีครับ
ดูครับ
สองชุดแมคโคร
ดูครับ ดูครับ
อะไร
ดูอะไรคะ
รอยแตกครับ
แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
แสดงว่ามันลงหัวนะครับ
ใครจะไปรู้ล่ะคะ ดิฉันไม่รู้ค่ะ
มันใคร
เนี่ยอันนี้ก็รอยแตก
ดูครับ
ไม่ใช่แตกบนดินไม่ใช่แตกกิ่ง
ดูครับ
อืมไหน
ไหน
ดูครับ มันอายุ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่ สิบสี่ วันนี้วันที่สิบห้านะครับ
แล้วทำไมคะ
ปลูกวันที่ยี่สิบมีนา
แล้วมันเป็นอะไร
มันสำปะหลังอายุ
แล้วมันเป็นอะไร
หนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบห้าวัน
เศร้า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 
สวยเหรอคะ
ตอนนี้ถือว่าการเจริญเติบโต
ได้ไหม
สวยมากครับ ปรับปรุงดินตามแนวทาง ท่านอาจารย์ประภาสช่างเหล็ก
ทำยังไงคะ
พื้นที่ตรงนี้ ยี่สิบห้า ไร่นะครับ
อุ้ยมีลมพัดด้วย
สม่ำเสมอมากเลยนะครับ ต้องรอดูผลงานต่อไปนะครับ ในช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ มันจะคุมพื้นที่แล้วนะครับ
สวัสดีค่ะขณะนี้เราอยู่ที่แปลงสาธิตที่หนึ่งค่ะ ของตำบลหนองสวงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมาค่ะ วันนี้เราได้พา ทีมงาน นำปูนขาวมาฉีดที่แปลงนะคะ ตามคำแนะนำของท่านอาจารย์ประภาสนะคะ ในพื้นที่นี้จำนวนจำนวนทั้งหมด สิบห้า ไร่ค่ะ ซึ่งฝนไม่ตก
เริ่ม
อ่ะครับ ครับวันนี้นะครับฝนฝนได้ตกแล้วนะครับ ผืนทดลองของประภาสช่างเหล็กดรประภาสช่างเหล็กนะครับวันนี้เอาขี้ไก่มาโรย เอาคนงานมาโรยขี้ไก่แล้วก็จะมาฉีดปูนขาวไปพร้อม เดี๋ยววัน วันศุกร์นี่ ยิบซ้ำนะครับจะมาลงที่นี่เดี๋ยวดรเข้ามามาดูผืนทดลองของประภาสช่างเหล็ก คิดว่าฝนตกตามฤดูกาลแล้วคนมาปลูกได้พอดีแล้วครับตอนนี้ดินเปียกปลูกได้แล้ว ก็ให้อาจารย์ประภาสลงมาครอบเลยครับมามาดูแล การ ใส่ยิบซ้ำนะครับวันไหนที่ เอ่อเอารถ ใหญ่มาระเบิดดิน ก็โทรมาบอกล่วงหน้าก่อนงั้นเดี๋ยวจะไม่รู้กัน เพราะว่าตอนนี้เขากำลังปลูกมันเอ่อไม่ได้ค่อยได้อยู่กัน ก็ ผมรายงานให้ท่านรับทราบแล้วนะครับอาจารย์ประภาสช่างเหล็กนะครับ ผมนายหมื่นนะครับรายงานครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ จะมาลายยิบซ้ำนะครับผมนะครับ นี่แปลง สาธิตที่หลายๆคนเรียกร้องนะครับวันนี้ก็ได้ดำเนินการแล้วนะครับ อันนี้ก็ สวยงามมากครับผม ไว้มาติดตามดูผลงานครับเป้าหมายก็คือ แปดถึงสิบ ตันครับผมเป็นอย่างน้อยนะครับ ครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นครับผมพูดไปสองไพเบี้ยครับผม มาดูของจริงครับผม มีความพร้อมท่านรออะไรครับผมครับผม